สวัสดีครับ พบกับ Vapor Channel นะครับ คลิปนี้จะมาให้ดูน้ำยานะครับของ Cloud Niners Cloud Niner Cloud nine หรือว่า ซี ไนน์ นะครับ คลิปนี้เกิดขึ้นเพราะว่า จังหวะที่คุกกี้ขาดตลาดนะครับ ที่เราหาคุกกี้กันไม่ได้ครับ แล้วมีสมาชิกท่านหนึ่ง inbox มาหาผม ว่าจะหาได้จากไหนเนี่ย เพราะว่าเขา inbox ไปคุยกับทางเพจของ Cloud nine ที่ facebook dot com slash websourcemy นะครับ แล้วคือทางเพจก็บอกมาว่า เมืองไทยหมดจริงๆ ต้องรอของจากมาเลสักสองอาทิตย์นะครับ เอ่อทางเพจเขานะครับ มีแอดมินคนไทยนะครับ ดังนั้นอยากรู้รายละเอียดอะไร inbox ไปที่เพจของ Cloud nine ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านใต้วิดีโอในจอที่เห็นนะครับ กดนี้นึงนะครับ ด้านใต้คลิปนะครับ จะมีรายละเอียดอยู่ หลังจากที่ผมได้คุยกับทางเพจนะครับ ทางเพจเขาก็ขอบคุณมาที่เออผมทำคลิปคุกกี้ขึ้นมา แล้วผมก็หน้าด้านครับ บอกว่าเปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นเสื้อแทนได้ไหมอ่ะ ผมเล่นเกมแล้วผมไม่เคยได้เลยอ่ะ ลองหลายรอบแล้วอ่ะ ผมก็เลยได้เสื้อมาครับ แล้วทางเพจก็ใจดีส่งน้ำยากลิ่นใหม่ สองกลิ่นที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปคุกกี้นะครับ ว่ามีน้ำยากลิ่นใหม่ของเขาสองกลิ่นมาให้ทดลอง พร้อมกับน้ำยาในเครือของ Cloud nine อีกสี่กลิ่นนี้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูทีละกลิ่นดีกว่า ผมขอพูดถึงในเครือก่อนนะครับ แล้วสองตัวพระเอกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ทั้งสี่กลิ่นเนี่ยเป็นสายเย็นนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบนี่ผมว่าโอเคสำหรับผมมันเย็นนะครับ แต่ผมไม่เคยลองแบบเย็นจัดๆเหลือเกินสักทีนึงแต่สำหรับผมนี่แบบแค่นี้ก็เย็นแล้วครับ เย็นมาก เพราะปกติผมดูดมะม่วงผมก็ว่าเย็นแล้วนะครับ มะม่วงของ Cloud nine อันนี้ Manggis นะครับ ก็มังคุดชัดเจนครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับสำหรับ Manggis ว่า วี จี พี จี เท่าไหร่ แล้วก็ Nic เท่าไหร่ แต่ว่า Honeydew ห้าห้าห้า เนี่ย คือผมลองแล้วมันมันเหมือนกับ Honeydew ของ Cloud nine แหละครับ แต่ว่าจะเย็นกว่า เขาบอกไว้ว่าเอ่อ วี จี พี จี ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้ว Nic เนี่ยเขามีติ๊กให้เลือกครับ ศูนย์ หก แล้วก็ เก้า นะครับ แต่ที่ได้มาเป็น หก นะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้ Big หกหกหก ที่ผมลองเนี่ย กลิ่นจะคล้ายๆกับ Black Currant Black Currant แหละครับ แต่ว่ามันเย็นกว่าอีกแล้ว คือเหมือนว่าน้ำยาในเครือของเขาเนี่ย น่าจะทำมาสำหรับเอาใจสายเย็นนะครับ น้ำยามาเลอย่างที่เราลองกันส่วนใหญ่จะเป็นสายเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันครับ จะหวานน้อยกว่า Cloud nine นิดนึง แต่จะเย็นกว่านะครับ แล้วสุดท้ายเจ้าตัว Twisted นะครับ อันนี้ผมว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับ เอ่อขนม เจลลี่หนึบๆที่เรา กินกันตอนเด็กๆอะครับทำนองนั้นนะครับ สำหรับสองตัวนี้เนี่ยจะเป็น วี จี พี จี หกสิบ สี่สิบ นะครับแล้วนี้ก็จะเหมือนตัวนี้เลยคือ ศูนย์ หก แล้วก็เก้านะครับที่ได้มาก็เป็นหกเหมือนกัน เข้าใจว่าบ้านเราส่วนใหญ่น่าจะน่าจะดูดหกกันนะครับ ดังนั้นผมขอเหมารวมว่าสี่ตัวนี้เป็นนิกหกหมดนะครับส่วน วี จี พี จี ก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูตัวพระเอกกัน ส้ม ขอแกะดมเลยแล้วกันจะได้อธิบาย มันกลิ่นเหมือน น้ำส้มอะครับ น้ำส้มที่เป็นน้ำผลไม้นะครับ แบบ ไม่พูดยี่ห้อแล้วกันเนาะแต่กลิ่นทำนองนั้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่น้ำส้มน้ำอัดลมนะครับ หรือมันคล้ายกันหรือเปล่ามันก็มันก็ส้มอะครับ เต็มเต็มครับส้ม ถ้าใครติดตามช่องผมจะเห็นว่าผมใช้บ่อยมาก อันนี้เนี่ยคลาวนายก็ส่งมาให้สองขวดครับหมดไปแล้วขวดนึง เรียบร้อยครับ ผมเลยต้องรีบทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าไม่งั้นยั้งใจไม่อยู่คือ สองขวดนี้มันหมดแน่เลย แล้วก็ทีนี้มาดู Peach Lime กัน โอ้ย จะบอกว่าดมทีไรก็น้ำลายสอทุกทีอะ <laughs> สำหรับ Peach Lime กลิ่นคล้ายๆกับน้ำผึ้งผสมมะนาวอะไรทำนองนั้นนะครับ แบบ แต่ว่าพอดูดเนี่ยกลิ่น ผมว่ากลิ่นพีชมันชัดกว่านะครับ สำหรับ Cloud Nine ก็เป็น วี จี พี จี เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับแล้วก็ นิค สาม นะครับ โอเคทีนี้ผม set up ไว้แล้วแหละ สำหรับส้มผมใช้กับ Karma Kit ของ Geek Vape นะครับ ใส่กับหยดสูบเพราะว่าปกติผมสายหยดอยู่แล้วครับ แล้วก็ สำหรับ Peach Lime ผมใช้กับ Tsunami ยี่สิบสี่ Plus ของ Geek Vape เหมือนกันนะครับใส่กับ Competition Glass Cap ของ Trinity Glass Tank แล้วก็ VGOD Pro Mech Mod อดใจรอนี้นะครับสำหรับคลิป VGOD คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอดูแล้วกัน โอ้ย หอมอร่อยอะครับ อีกนะ เฮ้ย ผมชอบจังเลยอะส้มเนี่ย ทีนี้ลอง Peach Lime แล้วกันครับ อาจจะไม่ได้เป่าควันไปทางนั้นนะครับ แต่จะบอกว่าควันนี่ท่วมอะครับ อีกทีนะ ผมว่าความเย็นของทั้งสองตัวนี้ ประมาณมะม่วงนะครับ มะม่วงของ Cloud Nine นะครับ ถ้าใครลองน่าจะพอจินตนาการออกนะครับ จะเย็นนิดนึงไม่ใช่ไม่เย็นเลยนะครับ ไม่ใช่เหมือนคุกกี้นะครับ คือคุกกี้นั้นไม่เย็นเลย แต่สองกลิ่นนี้จะมีนิดนึงครับ อาจจะน้อยกว่ามะม่วงนิดนึงนะครับ หามาลองกันเองดีกว่านะครับ ของอย่างนี้ น้ำยาก็เหมือนเดิมนะครับ คือ ผมว่ามันแล้วแต่ประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนแหละ บางคนอาจจะชอบ กลิ่นอย่างนี้ หรือ black currant อะไรอย่างเงี้ย คือ ส่วนตัวผมผม ผมชอบส้มครับ ผมอร่อยดี แบบ หลังจากที่ดูดคุกกี้จนเอียนอะไรเงี้ยนะครับ จนมันจืดละ ตัดด้วยส้มครับ work ดี เปลี่ยนบ้างนะครับ เพราะแบบดูดอย่างเดียวแล้วมันก็ผมว่ามันเอียนเหมือนกันนะ ดูดแล้วมันเหมือนแบบมันจืดๆมันไม่ไม่รู้รสแล้วอ่ะ ตัดด้วยผลไม้บ้างอ่ะ เออ มันมันดีอะครับ แล้วค่อยกลับไปดูดคุกกี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับสมาชิกที่แบบ ได้คุกกี้มาแล้วแบบไม่ถูกใจนะครับ ขั้นแรกนะครับ steep ครับ การ steep น้ำยาที่ผมใช้กัน ง่ายๆนะครับบ้านๆก็คือเขย่าแบบ ผมลองเขย่าให้ดู เขย่าแบบสุดแรงนะครับ จนมันเป็นฟองนะครับ แต่อันนี้น้ำยามันน้อยนิดนึง แล้วก็เปิดฝาไว้ครับ สักห้านาทีนะครับห้านาทีสิบนาที เขย่าเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับเยอะๆเลยยิ่งดีครับให้มันเป็นฟองนะครับ แล้วก็ <coughs> ค่อยปิดฝาแล้วเก็บให้พ้นแสงนะครับเก็บไว้ในลิ้นชักในอะไรก็ได้ครับในตู้ในอะไรก็ได้ ทำอย่างนี้เช้าเย็นนะครับ สักสามวันถึงห้าวันนะครับ รับรองครับดีขึ้น ผมลองมาแล้วแต่ส่วนใหญ่ผมคุกกี้มัน <laughs> ไม่ทันเหลือให้ steep ครับมันหมดก่อนทุกทีเลยสำหรับผม คือถ้ามีแบบกระแทกนิดนึงนะครับลองดูนะครับแล้วจะแล้วจะพอรู้ครับว่าจะเป็นยังไง โอเคหามาลองกันเองดีกว่านะครับ ผมชอบครับแนะนำครับส้มครับ ถ้าติดตามจะรู้นะครับว่าผมแฟนคลาวนายอยู่แล้ว ซื้อดูดเป็นประจำ ด้วยราคาด้วยนิกด้วย รสชาติมันโอเคไม่ต้องไม่ต้องทิ้งแบบเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ ยี่ห้ออื่นนี่แบบ เออผมลองมาพอสมควรนะครับ บางยี่ห้อที่เขาว่าดีกันนี่คือ โอ้ยผม steep ก็แล้วจนแบบ เป็นเดือนนะครับ สุดท้ายผมก็ต้อง ให้น้องแถวบ้านไปหมด <laughs> แต่คราวหน้านี้ไม่เคยเหลือถึงน้องแถวบ้านนะครับ เพราะว่า หมดทุกรอบครับ หามาลองกันเองดีกว่านะครับ น้ำยา ถ้าชอบเย็นนะครับ ลองอันนี้เลยครับ สี่ตัวนี้นะครับ สำหรับผมมันเย็นครับ แต่ถ้าไม่ชอบเย็นหรือว่าเย็นน้อยอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ชอบเย็นครับ ผมว่าเออมันแต่มันก็ไม่ไม่ได้แบบดูดไม่ได้นะครับ มันดูดได้นะครับ นิดเดียวเองเย็น โอเค ขอบคุณ Cloud Nine ด้วยนะครับสำหรับ น้ำยา น่าจะส่งมาเยอะๆนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมอุดหนุนอยู่แล้ว ผมแฟน Cloud Nine อยู่แล้ว ยังไงรบกวนฝากกด Subscribe ที่ช่องนะครับ กดไลค์ที่แฟนเพจ แล้วก็กด Follow ที่ Instagram ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าดีกว่าครับ สวัสดีครับ